เนี่ย ทีนี้เพลงอันนี้เขาจะมีเป็นหัวข้อฉะนั้นเวลาหลวงพ่อแปลเนี่ยจึงแปลตัวละทีละตัว แต่ว่าเนื้อเรื่องเขาเนี่ยเขาจะตีความออกมาอย่าง จตุมาอุปมามีแต่เสแสร้ง อันนี้พอเสแสร้งมาก็นี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละคือคำสอนนี่แหละคือหลักธรรมนี่แหละคือพระไตรปิฎก คือความเสแสร้งอันเดียว จึงต้องมีจึงเป็นเหตุที่ทำให้พระพุทธเจ้านั้น แบบว่าต้องแสดงธรรมะให้ฟัง เป็นไปได้ไหมอ่ะ คนเราเนี่ยอยู่กันคนละภพละชาติแต่ก็ต้องโคจรมาหากัน เพราะความเสน่หา ในเรือนร่าง ในลาภยศสรรเสริญ ในสิ่งที่เรานั้นเนี่ยคิดว่านี่คือของเรา ดูเอาเถิด อยู่ไกลฟากฟ้าเขาเขียวก็ยังมาหากันเจอ แล้วอย่างนี้ วัฏฏะสงสารมันจะสิ้นสุดลงไปได้ยังไง ถ้าพิจารณาดูแล้ว มันก็เป็นไปตามที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ทุกประการ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ และเวลามาเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอก นอกจากว่าปั้นน้ำเป็นตัวแล้วก็เสแสร้ง ให้คนอันเป็นที่รักนั้นเนี่ยมีความสุข ทั้งๆที่ว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีมูลความจริงสักเท่าไหร่ เพราะอีกไม่นาน มันก็ต้องสิ้นสุดลงไป หาความจริงไม่มี ท่านผู้เจริญเนี่ย ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยดีที่สุด ถ้าท่านอยากจะเข้าสู่มรรคสู่ผล ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจงค้นหาเถอะแล้วจะเห็นต้นตอ ของคำว่าความเสแสร้งทั้งหลาย ใครจะว่ายังไงก็ช่างทุกคนเป็นกิเลสกันมีกิเลสกันหมดไม่มีใครดีกว่าใครหรอก แต่ที่ว่าทุกคนจะดีได้ก็เพราะว่ารู้ปฏิจจสมุปบาทรู้เหตุรู้ปัจจัยแล้วก็มีทางออก นั่นแหละคือสิ่งที่ดี แต่ถ้าเบื้องหลังไม่มีที่ไปแล้วเนี่ยอย่าไปโทษใครเลยว่าคนนั้นนี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะพระพุทธองค์ท่านตรัสสอนเอาไว้ว่านั่นยังถูกครอบงำด้วยวัฏสงสารอยู่ เราจึงขอ ชี้แนะเรื่องราว ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นได้ฟังดังต่อไปนี้ เป็นบทที่ถึง3ข้อดูก่อนทุกกิยารยบท ที่มันกำลังหลั่งน้ำตาหลั่งให้ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าด่วนลืมมันเนอะ อย่าด่วนลืมมันเนอะ อภิญญาจิตที่กำลังคร่ำครวญ อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้ว นั่นคือสิ่งที่มันกำลังสร้างภพสร้างชาติ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีอะไรที่จะทำลายแน่นอกจาก พุทธพจน์คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ มาเถิดมาเถิดเนี่ย พระอรหันต์มหินทะเนี่ยท่านสอนเอาไว้อย่างนี้ ทุกแค่3 ครั้งเท่านั้นเนี่ย มันจะปล่อยวาง แล้วก็มาปล่อยวาง มาเถิดมาเถิด มาใช้ชีวิตแบบปล่อยวางแล้วเราจะพบสันติสุขที่แท้จริง อย่าไปหอบขนสิ่งใดอันเป็นเหตุที่ทำให้ทุกข์อีกเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันอยู่กับเราได้ไม่นาน นี่บรรยายเอาไว้ พระพุทธเจ้านั้นเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่เดี๋ยวก็ท่านก็จะจากโลกนี้ไปอีก แล้วก็จะเอาคำสอนไปด้วย แล้วเราล่ะ เมื่อพ้นสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะอยู่ยังไง ถ้าเราไม่มีคำสอน ในวันที่เจ้าเราเนี่ยตกค้างอยู่ในวัฏสงสารนี้ แล้วเราจะอยู่ยังไง ถ้าเราจะไปหวัง พระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งเนี่ยถามว่าอีกนานเท่าไหร่ถึงจะมีพระพุทธเจ้าองค์นั้นเนี่ย แล้วร่างแล้วกายนี้จะทนถึงวันนั้นได้หรือไม่ แต่ถ้ามีแล้วเนี่ย จงรีบเร่งเถิด มาปล่อยวาง ไม่มีธรรมอันใดหรอกที่จะวิเศษเท่ากับการปล่อยวาง คือหลักธรรมนั้นสอนเอาไว้อย่างนี้ อันนี้คือเดาเนี่ยเดาไปตามเพลงว่าเขาแสดงธรรมอย่างนี้เป็นลักษณะอย่างนี้
หลวงพ่อค่ะแล้วใช้ชีวิตอย่างปล่อยวางทำยังไงเจ้าคะ โยมยังอยู่กับ ทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้มีหน้าที่หาก็คือหาแต่มีหน้าที่ฟังก็ฟัง
เจ้าค่ะ
แต่เวลาเนื้อหาสาระ
ไม่นั่งเลยนั่งเลย ไม่ นั่งเลยนั่งเลย เอาเถอะ
แต่เนื้อหาสาระของธรรมเนี่ยคือเราจะทำยังไง
เอา
เป็นความเป็นอย่างที่
หลวงพ่อไปเอามาแล้วนี่
แล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาเพราะว่าเรื่องที่เล่าไปเนี่ยมันยาว
เพลงยาวประมาณกี่นาทีคะ
เพลงยาวมันยาวอยู่แต่ว่ามันจะมีหัวข้อธรรมเนี่ยหลายหัวข้อที่เราจะต้องแยกกันแปลออก
อย่างนั้นเราตัดได้ค่ะหลวงพ่อเพราะว่าหนูฟังเพลงยาวใช่ไหมคะหลวงพ่อก็จะบอกว่าเมื่อหนูเปิดไปหลวงพ่อบอกว่าหยุด
ไม่เวลา ไม่เช่นอย่างกรณีที่เขาบอกไว้ว่าอย่าง เขาจะฟังเพียงแค่นิดเดียวเขาก็กดเขาก็ปิดเสร็จปั๊บเขาก็จะมาแปล
ค่ะ ค่ะ
คือในสมัยแต่ก่อนนี่หลวงพ่อแปลหลวง พ่อแปลจนจบครั้งหนึ่งแหละ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าใครเอาเนื้อหาสาระเขาออกไป
ทีนี้อาจจะมันอาจจะถึงเวลาที่ว่าชาวโลกยุคนี้จะได้ฟังจากหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งที่ได้ฟังพร้อมกันนะคะ
แต่นี้พอแต่คำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิเนี่ย
จ้า ว่าไงแม่สี ไม่ตุ๊บไม่ตุ๊บ
สังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ย
จ้ะ
คือจริงๆเนี่ย
จ้ะ
ท่านอธิบายว่าอย่างนี้นะว่า
เอาได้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 เตรียมมาเตรียมมาเตรียมมา ได้ได้
ทีนี้ท่านก็แล้วว่าแปลแล้วก็แปลว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย
จ้ะ ได้ได้ จ้ะ
นี่ซะ เพราะว่าพอแต่ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินี่ พอแปลมาแล้วท่านไม่ให้เหตุผลว่าดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลาย พุทธพจน์คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยมีค่ายิ่งนัก กับการดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นอกจาก ชี้ทางเดินให้เรานั้นเนี่ย รู้เหตุรู้ปัจจัยแล้วเนี่ย ยังสามารถทำให้เรานี้เนี่ย พ้นจากโลกวัฏฏะสงสารได้อีก สำหรับ บุคคลที่ได้เห็นโลกมามากอย่างยาวนานเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้านี้เนี่ย อธิบาย ได้อย่างละเอียด เพราะการท่องเที่ยว ของหมู่สัตว์ทั้งหลาย พบเห็นสิ่งต่างๆมาจำนวนมาเยอะ ล้วนแล้วแต่ ทำให้ได้คำตอบมา ไม่เหมือนกัน จนเป็นเหตุทำให้ เราท่านทั้งหลาย ต่างก็ข้องคาอยู่กับโลกใบนี้ และก็ไปสำคัญโลกใบนี้นี่ ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยู่ตลอด จนเป็นเหตุทำให้ ปวงสัตว์ทั้งหลาย มีนับจำนวนมาก นับไม่ถ้วน ว่าจะมากขนาดไหน สำหรับการท่องเที่ยวโคจรของหมู่สัตว์ บางครั้ง ชีวิตของคนเราเนี่ย มันอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้า ไปตามกระแสแห่งสภาวะ แต่ความเมื่อยล้าอันนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้อย่างได้ไหม ถ้าเราจะหยุดแล้วก็หันมาพิจารณา เพื่อเป็นไปเพื่อความสุขความเป็นอิสระ พระพุทธองค์และคำสอนของท่านนั้นนี่ มีคำตอบให้ ในบทสาธยายแห่งธรรมนี้ท่านผู้เจริญทั้งหลาย นี่คือท่านคิดเอาไว้อย่างนี้ การค้นหา ตัวตน ปลูกฝังคุณธรรม และปล่อยวางเหตุที่เกิด การค้นหา คุณธรรม การค้นหา ตัวตน และก็ปลูกฝังคุณธรรมและก็ปล่อยวางเหตุที่เกิด ข้อนี้มีความหมายยิ่งนัก มีความหมายยิ่ง เพราะไอ้ที่ว่าเราคล่องค้าท่องเที่ยวอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย ก็เพราะสิ่งนี้นี่แหละ เราท่านทั้งหลาย จึงมีเรื่องราว มาเล่า และก็ชวนทำให้ มีเรื่องติดตาม อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าย้อนไปดูจริงๆแล้ว ตามหลัก ที่เรากำลังท่องเที่ยวอยู่ในโลกใบนี้นี่ พระพุทธองค์ท่านตรัสสอนเอาไว้ว่า เราแบกแต่ความเสแสร้ง แบกแต่ความนึกคิด แล้วก็สำคัญความเสแสร้งและความนึกคิดนั้นอยู่ตลอดเวลาไม่มีที่สิ้นสุด พอมาพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง เอ๊ะความเสแสร้งนี้เนี่ย ทำไม จำเป็นอย่างยิ่ง ทำไมพระพุทธองค์จึงต้องยึดเอาคำว่าความเสแสร้งนี้เนี่ย มาอยู่ในหลักธรรมของท่านด้วย ท่านอธิบายเอาไว้อย่างนี้นะว่า มนุษย์เราทุกคนเนี่ย มันจะขับเคลื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะความเสแสร้ง เพราะการปรุงแต่ง เพราะการไปสำคัญ และก็นำมาซึ่งความยึดมั่นถือมั่น 3 4 5 คำนี้เนี่ย หัวใจของมันจริงๆก็คือเสแสร้ง เธอจงดูเอาเถิด มันเป็นไปได้ไหม ที่เรื่องบางเรื่องนี้นี่ มันเกิดจากตาเห็นรูปแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง เอามาฝันเป็นตุเป็นตะ แล้วก็ละเมอเพ้อพกว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตลอด จนถึงกับขนาดว่า ไม่สามารถที่จะละ ความคิดและสายตาในสิ่งนั้นได้ บางคนก็เก็บเอามาฝัน เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา หรือว่า สิ่งเหล่านี้มันมาจาก ข้อธรรมที่ว่าเสแสร้ง โอ้ถ้าเป็นเช่นนั้น ความเสแสร้งนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่า เป็นสมุจเฉท ที่ เราต้องเข้าใจให้มากที่สุด แล้วก็ต้องทำความเข้าใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มีอยู่คราหนึ่ง ท่านชี้ให้เห็นว่า คนเราเนี่ย เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยคนเราก็แค่นี้แหละ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นักหรอก ตัวมันก็เท่านี้นี่แหละ ดูไปแล้วก็ไม่กี่กิโลหรอก แต่ถ้าพอ ผ่านการเวลาแค่นั้นแหละ มันเป็นไปได้ยังไง จากที่เราเห็นเมื่อปีก่อนวันก่อนเนี่ยตัวเท่านี้ แต่วันนี้ไม่ใช่อย่างนั้น มันทำความเข้าใจ เกินกว่าที่เราเนี่ยจะคาดคะเนได้ บางครั้ง ไอ้ที่ว่าเมฆหมอกลอยอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย มันยังเล็กเกินกว่าความคิดของคนอีกนะ ท่านจึงอุปมาให้ฟังว่า ความจินตนาการของมนุษย์เนี่ย ที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ย มันกว้างใหญ่ไพศาล มันมากมายเหนือเมฆหมอก มันใหญ่โตมโหฬาร เหนือเมฆเหนือหมอกจริงๆ ซึ่งดูไปแล้ว ตัวก็แค่นี้เองอะ แต่เหตุไฉนอะ มันถึงมีความคิด ใหญ่โตมากมายถึงเพียงนี้ได้ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องยอมรับนะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วทำอย่างไรล่ะ ไอการจินตนาการมาเหนือเมฆหมอกนี่เนี่ย มันจะมีความสุขได้ ถ้าเรายังอยู่กับสิ่งนั้น และเราต้องอาศัยสิ่งนั้นอยู่ทำไมเราถึงจะมีความสุขได้ ข้อนี้ ท่านอธิบายเอาไว้อย่างนี้นะ มีสติ สัมปชัญญะ รู้เหตุรู้ปัจจัย รู้ที่มา รู้ที่ไป แล้ว เราจะมีความสุข คือเวลาบรรยายอันนี้แค่ข้อเดียวนะแค่ตัวเสแสร้งตัวเดียว คือเวลาบรรยายตัวเสแสร้งเพราะว่าในบทความเนี่ย คือจะมีเรื่องเขาจะเว้นเอาไว้ทีละวรรคทีละวรรคทีละวรรค เพราะว่าหลวงพ่อจะมาเริ่มจะเริ่ม คือจะบรรยายถ่ายทอดให้มันเต็มสักที